วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับท่านสอวอหรือว่าผู้สูงวัยนะครับเพราะว่าทุกๆกคนอาจจะต้องเจอกับภาวะหรือว่าอาการเหล่านี้นั่นก็คือข้ออักเสบหรือว่าข้อเสื่อมนั่นเองนะครับเราจะได้คุยกับท่านรองาศาสตราจารย์ดรอติมไผ่ปันทองครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีค,ครับแหม่ต้นพูดฉันนึกว,ว่าจะได้แนะนําว่าใครเป็นสอวอในตอนนี้เป็นสวอย่างนี้ตอนนี้เป็นสวหรือสสวสวสิ65เป็นสวอด้ไงสออูงวัยแล้วเป็นคนที่ มีซาวเอฟเฟกประจำตัวนะคะพกถุงก๊อบแก๊บไว้กับตัวตลอดจะเดินะะจะเหินอะไรก็แก๊บแก๊บแ,และนอกจากแก๊บจากกระดูกแล้วนะครับยังแก๊บจากเสียงตัวเองด้วยอ่าลุกนั่งก็ต้องอโอ้อเฉยๆไม่มีเสียงประกอบไม่ได้อาจารย์ครับอายุอานามของเราเนี่ยกับอะไรบ้างที่มันจะเป็นสาเหตุทำให้ ไอ้กรอบแกบเกบกัอยู่ตามข้อแขนข้อเข่าข้อขาข้อคอค่ะคือนอกจากอายุแล้วค่ะสิ่งที่สําคัญก็คือการไม่ออกกําลังกายอ๋อนี่โชคดีหน่อยที่ไม่แรงออกกําลังกายเลยไม่ต้องกินสีชมพูอันถัดไปก็คือพฤติกรรมในการกินอาหารพรรมแล้วทําให้ตัวน้ําหนัก ตัวเพิ่มขึ้นหรือไม่เพราะว่าข้อมันจะรับน้าหนักเพิ่มขึ้นค่ะนะคะอืมมันก็เลยเกิดอาการค่ะอาการของคนที่เป็นข้อเสื่อมข้ออักเสบที่มันจะทําให้คุณภาพชีวิตหายไปเนี่ยมีอะไรบ้างคะเออจริงๆข้อเสื่อมกับข้ออักเสบนี่ต่างกันนะคะข้อเสื่อมก็คือกระดูกผิวข้อเนี่ยมันค่อยๆสึกกร่อนไป มันร้อยรอไปซึ่งมันอาจจะเกิดการอักเสบหรือไม่อักเสบก็ได้ค่ะเพราะบางรายเนี่ยกว่าจะรู้นะคะเขาจะไม่มีการอักเสบเลยถ้าเกิดการอักเสเบเมื่อไหร่จะมีลักษณะที่ชี้เฉพาะก็คือปวดบวมร้อนแดงและกดเจ็บละบปวดมากด้วยถ้าอักเสบนะฮะนั่นเป็นจุดเป็นสัญญ,ญาณที่บอกปวดบวมวมร้อนแดงกดเจ็บกดแล้วเจ็บนี่แสดงว่าการออกกําลังกายพี่ช่วยมาก ครับเพราะตรงนี้พี่จะไม่มีเลยไม่มีเลยนะพี่มีแค่เสื่อมโชคดีมากตามอายุแต่ว่าไม่มีอาการอักเสบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่มีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงวัยอยู่ในบ้านแล้วไม่แน่ใจว่าท่านมีอาการอักเสบหรือข้ออักเสบไหมลองสัมผัสดูลองกดดูนะฮะจะรู้ได้หรือถ้าอยากรู้ว่าตัวเองข้อเสื่อมตามอายุไหมควรจะไปตรวจกับหมอดู เพราะว่าการเสื่อมเนี่ยมันอาจจะไม่มีการอักเสบแล้วเราจะไม่รู้ตัวพอไปรู้ตัวอีกทีนึงก็คือกระดูกที่เราเรียกว่าโบนนะฮะกระดูกแข็งมาเจอกับกระดูกแข็งแล้วก็ปวดเดินไม่ได้ตอนนั้นมันก็เหมือนของแข็งสองชิ้นมากระทบกัน uh huh. เพราะมันไม่มีฉนวนหุ้ม hmm. อยู่แล้วออ้าวเสื่อมแล้วอักเสบแล้วแวก้วิธัการไง <laughs> <laughs> สำหรับข้อเสื่อมเนี่ยนะฮะมันต้องป้องกันค่ะ uh huh. แก้ไขค่อนข้างลําบากคือแก้ไขก็อาจจะไปเปลี่ยนไปผ่าตัดใส่กระดูกผิวข้อให้ใหม่ซึ่งเป็นของเทียมอะไรเงี้ยนะะเป็นข้อเขาเทียมหรือไม่ฉะนั้นก็ใช้ยาที่จะไปช่วยในการสร้างเสริมกระดูกผิวข้อซึ่งก็ปัจจุบันก็มีนะคะแต่ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะบางรายก็ได้ผลบางรายก็ไม่ได้ผลกินนมสําหรับคนแก่ <c oughs> ช่วยได้ไหมฮะกินนมนี่จะช่วยทางด้านกระดูกแข็งรกระดูกโบนแต่พวกกระดูกผิวข้อนี่มันจะต้องใช้พวก กลูโคซามินซลเฟตหรือคอนดอยตินซลเฟตนะคะที่จะไปช่วยซึ่งอันนี้การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการออกกําลังกายเพราะาจะทําให้แข็งแรงทั้งกระดูกแข็งและกระดูกผิวข้อและทําให้ข้อมีความยืดหยุน่นอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ต้องออกก,ลกาลังกายในปริมาณพอเหมาะพอเหมาะต้องออกกาลังกายในปริมาณพอเหมาะคือ ทุกคนจะออกกาลังกายได้ไม่เท่ากันใช่ไหมฮะหนุ่มหนุมสาวสาวอาจจะเต้นแอโรบิกตีเทนนิสได้แต่ถ้าเดินเร็วก็พอเดินเร็วเด่ะ <laughs> ต้องดูสภาพต้องต้องแล้วแต่สภาวะร่างกายด้วยก็ <laughs> คือเคยเห็นพวกหนุ่มหนุ่มสาวสาวเข้าไปฟิตเนสเนี่ยแล้วเราไปอยู่ข้างๆเขาเนี่ยคนละจังหวะเลยนะคะเขานี่วิ่งเราก็อย่าไปอย่าไปทำใจพองโตตามเขา เอานานอเอาใช้วิธีเอานานแต่เอาไม่แรงก็คืออย่างพวกเด็กเนี่ยเขาวิ่งบางทีชั่วโมงเดียวแต่เขาวิ่งเร็วมากแต่คนแก่เนี่ยอาจจะชั่วโมงครึ่งแต่ว่าเบาๆเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนําว่าควรป้องกันเอาไว้ควรป้องกันตั้งแต่แรกเลยในกรณีหนึ่งเอาเอาป้องเอาเอาเอาเป็นก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันป้องกันถ้าเป็นแล้วทํำยังไงดีฮะหมอทั่วไปก็คือ เขาก็จะให้ยาที่ว่าเนี่ยค่ะฉีดน้ําไขข้อที่คล้ายๆกับเป็นน้ําไขข้อเป็นไฮยาลูโรนิกแอซิดเป็นน้ําหล่อลื่นนะคะเพื่อให้ข้อมันมีความยืดหยุ่นทํางานได้หรือให้ยาที่ไปช่วยเสริมสร้างหรือไปป้องกันการสลายของกระดูกผิวข้อนะฮะซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังมีใช้อยู่นะคะทีนี้บิมของเราจะเข้าไปช่วยยังไงคะค่ะ สำหรับบิมเนี่ยในผดพันธุ์ของบิมเนี่ยเราพบว่าสาร5ตัวที่อยู่ในบิมนะฮะตั้งแต่มังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกแล้วก็ลูกฝรั่งเนี่ยนะคะมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ไปช่วยการกระตุ้นไปช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างกระดูกผิวข้อขึ้นมามรวมทั้งสามารถสร้างมวลกระดูกของกระดูกแข็งได้ด้วยนะอันนี้อันนี้เรามีข้อมูลพร้อมเลยซึ่งอันนี้จะเป็นขวดสีชมพู สีเขียวก็ทําได้ค่ะ,คะแต่ทีนี้จริงๆเนี่ยสีเขียวเนี่ยถ้าเราให้ไปก่อนเนี่ยเนื่องจากสีเขียวมันไปเพิ่ม T helper ตัวที่17มันจะทําให้อาการปวดเนี่ยสูงขึ้นแต่ถ้าคนที่ทนได้นะคะทาน2-3อาทิตย์แรกเนี่ยอาจจะปวดแต่ถ้าทนทานไปมันก็จะค่อยๆหายปวดลงทีนี้ที่เราทําสีชมพูขึ้นมาเนี่ยเพราะเราจะไปลดตัวที่ว่า มันไปทําให้ทีเฮลเปอร์ตัวที่17ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมไม่ให้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีอาการปวดตอนเริ่มแรกเพราะฉะนั้นถ้าใช้สีชมพูเนี่ยเราให้ใช้ไปจนกระทั่งหายปวดรบพบพอหายปวดแล้วให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวค,คือถ้าเสื่อมใช้สีเขียวเลยอาจจะไม่อักเสบมันจะอักเสบใ,ใช้สีชมพูใช่ค่ะ,ะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด อาการเจ็บมันเห็นได้ชัดแล้วเนี่ยสีชมพูจะช่วยได้ดีกว่าค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้วิธีการป้องกันไปเรื่อยๆยังไม่ทันที่จะให้มันเจ็บให้มันปวดทานสีเขียวไปอย่างต่อเนื่องก็จะดีกว่าใช่ไหมคะวันละกี่เม็ดดีคะจริงๆวันละเช้าสองเย็นสองถ้าสมมุติว่าคนที่รู้ว่าเริ่มมีข้อเสื่อมจริงๆข้อจะเริ่มเสื่อมเมื่อไหร่ก็โดยปกติแล้วเราพบว่าการสร้างเนี่ยนะคะ มันจะสร้างที่บาลานซ์กับการสลายเนะี่ยมันจะถึงประมาณอายุ30พออาสาขึ้นไปเนี่ยการสร้างมันจะลดลงทีละน้อยทีละน้อยนะ mm hmm. อาจจะลดลงสัก5% 10%พออายุเพิ่มขึ้นก็ลดลงไป10%ครับถ้า60ขึ้นไปเนี่ยนะมันจะสลาย,ลยอย่างมากเลยสร้างน้อยมากเลยคือถ้าฟังดูอย่างนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมค่ะอยากจะแนะนำเลย ไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีอาการอะไรหรือไม่มีอาการอะไรก็ตามนะคะถ้าตามหลักของการป้องกันเนี่ยก็คือการดูแลภูมิคุ้มกันของตัวเองให้อยู่ในสภาพที่มีความสมดุล <Okay. S 1> เพราะฉะนั้นบินสีเขียวเนี่ยอยากใช้ท่านเนี่ยรับประทานประจําโดยไม่ต้องไปถามหาอาการอะไรทั้งสิน้นไม่ต้องถามว่าหนูไมนไี้เป็นอะไรหนูกินได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <Okay. S 1> จริงๆแล้วทานเถอะค่ะมันไม่ใช่ยาถึงจะต้องรอให้ป่วยแล้วทาน มันเป็นผลพัน์อาหารเสริมที่จดูแลภูมิคุ้มกันของเราซึ่งถ้าหากทานนะครับเป็นวัดน้อยมากหรือแทบจะไม่เป็น <Okay. S 1> แล้วถ้าเกิดมีภูมิแพ้อยู่ถึงขนาดที่ว่าเหมือนไซนัสเหมือนกับจะจามทั้งวัน <c oughs> ตรงนี้จะหายไปเลยนะครับ <Okay. S 1> แล้วก็โอกาสที่เข่าจะเสื่อมข้อจะเสื่อม <Okay. S 1> ก็จะลดลงไปมาก <Okay. S 1> แต่ว่าไอ้สีอื่นที่พวก operation บิ๊มก็ทำไว้เนี่ยก็คือเมื่อมันสออาการชัดเจนแล้ว <Okay. S 1> อย่างกรณีที่ เรื่องข้อเสื่อมและข้ออักเสบที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะคะทานสีเขียวมาเรื่อยๆเลยะคะ่ะไม่ต้องรออาการนะคะ<ช>แต่วันใดมีอาการชัดเจนก็ใช้สีชมพูเข้าช่วย<ช>รับประกันได้เลยค่ะว่าท่านจะเป็นคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี<ช>ดเราเล้นเรื่องคุณภาพเนาะใช่ค่ะให้ให้คำแนะนําสําหรับคนที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วนะครับว่าเป็นข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบต้องแยกกันต้องแยกกันนะฮะ เพราะข้อเสื่อมกับข้ออักเสบต่างกันข้อเสื่อมเสื่อมได้แต่อาจจะไม่อักเสบแต่ข้ออักเสบนี่มันไม่ได้เกิดจากข้อเสื่อมอย่างเดียวมันข้อเสือเอ่อมข,ข้ออักเสบเนี่ยมีกว่าร้อยชนิดนะคะอุบัติเหตุก็ใช่อุบัติเหตุก็กทําให้เกิดการอักเสบได้เป็นโรครูมาตอยก็เกิดการอักเสบเป็น SLE อก็อักเสบเป็น สเก็ตเงินก็อักเสบงั้นรักษาก็ต้องหลายวิธีสิคะนะคคัะการวิธีการรักษาแตกต่างกันหมดเลยไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าการรักษาการอักเสบเนี่ยหมอก็จะรักษาอาการการอักเสบให้หายไปก่อนแล้วก็รักษาโรคโรคที่เป็นต้นเหตุตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้วิธีที่จะคนที่เป็นแล้วใช่ไหมคะถ้าเป็นข้อเสื่อมเนี่ยก็คือต้องออกกําลังกายให้เหมาะสมนะคะ ถ้าสมรรถภาพตัวเองจะทําได้แล้วก็พักผ่อนพอสมควรการพักผ่อนนี่ไม่ใช่การนอนทั้งวันนะเพราะการนอนทั้งวันจะทําให้กล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนแอแล้วก็ข้อก็จะอ่อนแอไปด้วยนะการออกกําลังกายที่เหมาะสมจะทําให้กล้ามเนื้อบริเวณที่บริเวณข้อเนี่ยแข็งแรงเพราะฉะนั้นข้อก็จะแข็งแรงสามารถที่จะรับน้ําหนักตัวเองได้เดินเล่นในสวนก็ได้ก็ถือว่าพักผ่อนกวาดไม้อะไรเงี้ย ถ้า<ม>เกิดที่บ้านมีศาลาในสวนก็ไปนั่งในศาลาในสวนก็ได้ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไม่ใช่นอนมจมอยู่อย่างนั้นเมื่อไปเป็นอาหารเสริมอาจารย์ขาสมมติเรามีอาการอักเสบแล้วเราหายแล้วกินต่อได้ไหมคะทานต่อได้คะ่ะคือถ้ามีอาการอักเสบแนะนําให้ใช้สีชมพูเลยะนะคะเช้าสองเย็นสองเลยแล้วก็เมื่ออาการอักเสบหายแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็ทานไปได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าสีเขียวก็อย่างที่เราบอกว่าประกอบด้วย งา a ดำบัวบกถั่วเหลืองอฝรั่ง,งแล้วก็มังคุดซึ่งมันเป็นอาหารทั้งนั้นค่ะผู้ชมคะอย่าลืมนะครับว่ารายการของเราเนี่ยมีความปรารถนาดีต่อท่านอยากให้ท่านเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็คือการที่มีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่สมดุลน,นะครับเราสองคนที่เป็นพิธีกรในรายการนี้เป็นคนที่ใช้บินเป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าตาของเราตามชื่อของรายการว่าสุขและสวย <c oughs> ที่เราทำกันทุกวันนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราเป็นผู้ที่รับประทานดิบเป็นประจำค่ะครับวันนี้ต้องกาบขอบคุณกจายอีกครั้งนึงครับ